ไม่อยากเป็นแม่วัยใส ฟังทางนี้ แค่ครั้งเดียวไม่ท้องหรอก ไม่ใส่ถุงยางเดี๋ยวหลั่งนอกเอา ล้างส่วนช่องคลอดสิ ยังไงอสุจิก็เข้าไปไม่ถึงรังไข่ ปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์ ยังไงก็ไม่ท้อง นับหน้า7หลัง7 ชัวร์ถ้าไม่อยากเป็นแม่วัยใส พี่ฝนฝนจะบอกให้ฟังค่ะ 1. มีอะไรกันแค่ครั้งเดียวไม่ท้องจริงหรอ ก่อนอื่นนะคะ น้องๆที่มีประจำเดือนแล้วเนี่ย เราจะต้องนับประจำเดือนให้เป็นก่อนนะ ประจำเดือนวันแรกมาวันไหน เราก็ติ๊กกากบาทที่ปฏิทินเลยค่ะ แล้วเราก็นับไปอีก 14 วันนะคะ เราก็จะเจอกับวันไข่ตก แล้วถ้าเรานับวันประจำเดือนไม่เป็นล่ะ แล้วเรามาโบ๊ะบะกันวันไข่ตก โอกาสท้อง 100% เลยค่ะ และยิ่งเราอยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเจริญพันธุ์เลยค่ะ โอกาสท้องยิ่งง่ายมากๆ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่อยากมีลูกเนี่ย ถึงวันไข่ตกก็จริง โอกาสท้องก็ยากมากค่ะ เพราะว่าความกดดันและความเครียดหลาย ๆ อย่าง
ต่อให้ไข่ตกแต่ถ้าไข่ฝ่อก็ไม่ท้องค่ะ
2. แล้วถ้าไม่ใส่ถุงยางล่ะ หลั่งนอกเอา ไม่ท้องจริงหรอ อันนี้ก็เป็นวิธียอดฮิตของหมู่วัยรุ่นเลยนะคะ ที่บอกว่าหลั่งนอกแล้วไม่ท้องเนี่ย โอกาสท้อง 99% เลยนะคะ อาจจะด้วยว่าน้องผู้ชายขอ หรือว่าต้องการความสดใหม่ หรือว่าอาย ไม่กล้าเดินไปซื้อ อันนี้พี่ฝนฝนก็ไม่ทราบนะคะ แต่ถ้าเขาห่วงอนาคตเขาไม่อยากเป็นพ่อวัยใส และห่วงอนาคตเราไม่อยากให้เราต้องเป็นแม่วัยใส เขาก็จะใส่ถุงยางค่ะ เพราะตอนนั้นก็ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยนะคะ ว่าน้ำอสุจิเนี่ยจะเข้าไปไม่ถึงรังไข่ แค่เราทำการสอดใส่เข้าไปโอกาสท้องก็ 99% แล้วค่ะ 3. ล้างส่วนช่องคลอดเข้าไปสิ อสุจิไปไม่ถึงรังไข่หรอก ไม่ว่าจะล้างส่วนช่องคลอดด้วยวิธีอะไรนะคะ ไม่ว่าจะน้องสาวเหม็น หรือว่าป้องกันอสุจิ พี่ฝนไม่แนะนำให้ทำเลยค่ะ และการล้างส่วนช่องคลอดก็ไม่ได้ล้างอสุจิออกไปด้วยนะคะ 4. รีบปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์ อันนี้ดีนะคะ การปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะช่วยป้องกันการติดเชื้อของท่อปัสสาวะค่ะ แต่ไม่ได้ป้องกันการท้องนะคะ เพราะว่าน้ำอสุจิเนี่ยเข้าไปทางช่องคลอดไม่ได้เข้าทางรูปัสสาวะ เพราะฉะนั้นคนละรูกันนะคะ 5. นับหน้า 7 หลัง 7 สิ อันนี้ชัวร์ต้องบอกเลยนะคะ วิธีนี้ก็ฮิตเหมือนกัน ถ้านับหน้า 7 เนี่ยโอกาสท้องก็จะสูงกว่านับหลัง 7 ค่ะ แปลว่านับหลัง 7 โอกาสท้องไม่มีหรอคะ นับหลัง 7 โอกาสท้องก็จะต่ำกว่าค่ะ คนที่นับหน้า 7 เนี่ยสุขภาพร่างกายจะต้องดีมากๆ เป็นคนที่นอนไวๆ กินอาหารดีมีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ประจำเดือนก็จะมาตรงเป๊ะเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ประจำเดือนมาไม่ค่อยตรงสุขภาพไม่ดี อันนี้นับยากมากๆค่ะ และการนับหน้า 7 เนี่ยการคลาดเคลื่อนของประจำเดือนก็จะสูงมากๆเช่นกันค่ะ และถ้าเรานับหลัง 7 ล่ะจะปลอดภัยยังไง ก็วันแรกของการมีประจำเดือนนะคะ เราก็ติ๊กใช่ไหม แล้วเราก็นับไป 7 วันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 วันนี้นะคะ ถ้าเรามีอะไรกันเนี่ยยังไงก็ไม่ท้อง แต่ถ้ายิ่งนานไปเรื่อยๆ 8 9 10 อันนี้ก็จะยิ่งเสี่ยงขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะ ทั้ง 5 วิธีที่บอกไปโอกาสแจ็คพอตแตกสูงมากๆค่ะ ถ้าเราอยากแจ็คพอตแตกนะคะ ก็ทำตามที่พี่ฝนฝนบอกได้เลย แต่ถ้าเรายังไม่อยากแจ็คพอตแตกนะคะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือคุมกำเนิดค่ะ พี่ฝนฝนทำคลิปนี้มาไม่ใช่จะห้ามน้องๆ ไม่ให้มีแฟนหรือไม่ให้มีเพศสัมพันธ์กันนะคะ จุดประสงค์ของพี่ฝนฝนเนี่ย ถ้าเราคิดที่จะมีแฟน และคิดที่จะมีเพศสัมพันธ์กันแล้ว ก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองด้วยนะคะ วิธีการป้องกันตัวเองง่ายที่สุดเลยก็คือ ให้ผู้ชายใส่ถุงยางอนามัยค่ะ ป้องกันโรคและป้องกันท้องได้ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ต้องรู้จักกินยาคุมด้วยนะคะ เรียนรู้วิธีที่จะใส่ถุงยางอนามัย เรียนรู้วิธีที่จะกินยาคุม ง่ายกว่าเรียนรู้วิธีที่จะเลี้ยงลูกให้โตค่ะ การมีอะไรกันในวัยเด็กผิดไหม เขาเรียกว่าไม่สมควรค่ะ แต่ถ้าเรารู้จักวิธีป้องกันตัวเอง และเราอยากจะมีอนาคตที่ดี ในอนาคตเราอยากจะทำอะไรก็ได้ทำ ไม่ต้องมานั่งเลี้ยงลูกหัวฟูอยู่ที่บ้าน เพื่อนอยากไปดูคอนเสิร์ตเราก็ไปกับเพื่อน เพื่อนอยากไปปาร์ตี้เราก็ไปได้ ก็จะดีกว่ามาซื้อแพมเพิร์สแล้วก็ต้องมานั่งให้นมลูกอยู่ที่บ้านนะคะ การมีลูกคนหนึ่งก็จะต้องอยู่ในวัยที่เหมาะสม พี่ฝนฝนไม่ได้บอกนะคะ ว่าเราจะต้องมีลูกได้อายุเท่าไหร่ วัยที่เหมาะสมก็คือ มีหน้าที่การงาน มีเงิน และมีความพร้อมในการเลี้ยงดูเขาค่ะ พี่ฝนฝนจะอ่านเรื่องราวที่พี่ฝนฝนไปเจอมานะคะ น้องเอไปเที่ยวกับแฟนและเพื่อน ไปกางเต็นท์หนาวๆอยู่ที่ดอย ดึกแล้วตีหนึ่งตีสองทุกคนก็เข้าเต็นท์ของตัวเอง แต่แฟนน้องเอไม่ยอมกลับเต็นท์ตัวเอง แต่ไปนอนในเต็นท์ของน้องเอ แฟนก็พยายามจะกอดจูบลูบคำน้องเอก็เคิมน้องเอถามกลับไปว่า ถุงยางล่ะคะพี่ แฟนก็บอกว่าขอสดได้ไหมอะนะนะนะ สมองน้องเอทำงานทันที ถ้าท้องใครจะรับผิดชอบ แฟนบอกไม่ท้องหรอก หลั่งนอกยังไงก็ปลอดภัย เชื่อพี่ แต่น้องเอเคยฟังพี่ฝนฝนมาแล้ว หลั่งนอกท้องแน่นอน ท้องแล้วมันจะทิ้งเราไหม เราจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่า การได้กันไม่ได้เป็นการผูกมัดความรักนะเฮ้ย มันได้เราแล้ว มันเบื่อเรา มันก็ทิ้งได้เลยนะ น้องเอก็เลยบอกไปเลยค่ะ ไม่ค่ะ ถ้าพี่ไม่มีถุงยาง ไม่อย่างเดียวค่ะ แฟนของน้องเอก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้น้องเอเปลี่ยนใจ แต่น้องเอก็ปลอดภัยไว้ก่อน เพราะไม่มั่นใจในตัวแฟน ฉะนั้นนะคะ น้องๆสาวๆ ถ้าไม่อยากเสียอนาคตก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ ก่อนจะรักใครก็ต้องรักตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็บอกเขาไปค่ะ เรารักเธอนะ แต่เราต้องรู้จักป้องกันค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พี่ฝนไปอ่านเจอมานะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูล่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ